เอาละครับตอนนี้ผ่านมา 3 สนามครับคะแนนสะสมของฟาบิโอ Quartararo ของเราอยู่อันดับที่ 1 ครับอันดับที่ 2 ก็ตามมาติดๆครับห่างอยู่ที่ 9 แต้มสำหรับฟรานซิสโก บานิจาอันดับที่ 3 เป็นมาเวริก วิยาเรสต่อไปเป็นสนามที่ประเทศสเปนนั่นเองครับสนามที่ 4 ไปลุยกันเลยครับ
Grand Prix.
เอาครับตอนนี้บรรยากาศ
We're on the starting grid where the lights will soon go out to start the race.
ก็ปลอด โปร่งครับไม่มี ฝน นี่ grid start ครับ มาตินที่ 1 บรรยายาที่ 2 อคอสตาที่ 3 มาวิกวิ ยาเรสอันดับที่
The weather is clear and temperatures are far from
4 ครับไปที่สนามเลยครับ เอาครับเตรียมตัวที่จะออกตัวกันครับไฟแดงขึ้นแล้วครับรอไฟแดงดับ
1 2 3
ไปเรียบร้อยครับ ออกไปแล้วครับสำหรับแถวหลังของเรา ลูก้ามารินี่อยู่ด้านหน้าของเรา ผ่านโค้งแรกไปครับยังไม่มีใครล้มครับ
ใครล้มมีคนล้ม
คนล้มคนหนึ่งนะครับเป็นใครเรายังไม่รู้
แบ็คบินเดอร์
แบดบินเดอร์แล้วครับโอ้โหแบดบินเดอร์ล้มครับน่าจะเป็นช่วงที่เสียบแยกอันดับที่ 3 กับเปโดรคอสตาแน่ๆ แบดบินเดอร์หล่นมาอยู่อันดับที่ 22 ครับเขาสามารถกลับมาแข่งขันได้ เอาละครับแบดบินเดอร์จะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับจากการอยู่อันดับที่สุดท้ายเขาจะดันขึ้นมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกับเขากันต่อไปครับ ส่วนเรานะครับฟาบิโอ Quartararo นะครับยังอยู่ในกลุ่มท้ายอยู่เหมือนเดิมครับยังขึ้นไปด้านหน้ายังไม่ได้ครับ เอาครับแล้วเข้าสู่ทางตรงในระยะกลางๆครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 17 เป็นที่เรียบร้อย อากุสโต เฟอร์นันเดสหรือเปล่าด้านหน้าเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอ่านไม่ถูกอ่าน ผิดยังไงก็ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแจ็คมิลเลอร์อยู่ด้านหน้าครับแจ็คมิลเลอร์ ซาโก้ ก็อยู่อันดับ 13สอดในมาครับแซงซาโก้ได้อีกหนึ่งอันดับ ราอูเฟอร์นันเดสอยู่อันดับที่ 12อ้าวซาโก้ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับซาโก้ก็ดันขึ้นมาเหมือนกันครับ ซาโก้ก็ตามมาติดๆครับตอนนี้ โมบิดิลี่ โดนไหมครับโมบิดิลี่ ยังไม่ได้ครับแซงโมบิดิลี่ยังไม่ได้ครับ ด้านหน้าอันดับ 10 ก็เป็นมิเกลโอลิเวร่า
มิเกล
ไม่ง่ายนะโอ้โหสอดในมาครับสอดในมาครับแต่ก็ยังโดนทางตรงอยู่ ปิดไม่พอครับเมื่อกี้ ถ้าสอดในมาแล้วบานออกไปปิดนะครับ น่าจะพอแต่เมื่อกี้เราไม่ได้บานออกไปปิดครับ ชนตูดครับมีโอกาสล้มได้เลยนะครับจังหวะนี้ บืดดันเข้าไปโอ้โหสอดเข้ากลาง สอดเข้ากลางแล้วก็พับซ้ายครับโค้งที่3ได้มาเพียง1อันดับครับไม่ง่ายนะครับสำหรับสนามนี้กว่าจะขึ้นแต่ละอันดับได้เอาละครับขึ้นมาได้แล้วครับจังหวะนี้สวยๆอเล็กซ์มาเกตอยู่ด้านหน้าอเล็กซ์มาเกต บังมิดหรือเปล่าไม่พอครับแซงนิจิได้อีก1คันครับขึ้นมา2อันดับเลยครับ ด้านหน้าครับอเล็กซ์เอสปาโกโล ตอนนี้นะครับเราจะต้องช่วงชิงกับฟรานซิสโกบัญญาย่านะครับถ้าไม่อยากให้ฟรานซิสโกบัญญาย่านำครับเราต้องแซงเขาขึ้นมาให้ได้ครับตอนนี้ฟรานซิสโกบัญญาย่าอยู่อันดับที่2มาตินอยู่อันดับที่1
ฮะ อ๋อ
สำหรับคะแนนสะสมของเราในตอนนี้ครับก็นำฟรานซิสโกบัญญาย่าอยู่9คะแนน เอาครับขึ้นมาเป็นอันดับที่6แล้วครับ จอตูดบาสเซนินี่ขึ้นมา แซงในได้ไหมไม่ได้ครับ พับไม่พอครับ พับเร็วอาจจะทำให้บานออกกว้างเกินและอาจจะทำให้หลุดลายได้ เอาละครับเข้าสู่ทางตรงได้แล้วครับทางตรง ทำเครื่องมาใหม่ครับ เครื่อง V4 ของ Quartararo แซงอันดับที่4มาวิก BRS อุ้ยพับไปบังเลยครับ พับบังมาแล้ว แล้วก็แซงเปโดคอสตาได้หรือเปล่าโอ้เปโดคอสตาก็ไม่ยอมกันครับเปโดคอสตาเอาคืนแล้วก็โดนแซงทางตรงมาแล้วครับตอนนี้เข้าสู่รอบแลบสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับเป้าหมายคือฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับถ้าอยู่ฟรานเชสโกนำ ถ้าอยู่ข้างหน้าได้ครับคะแนนก็จะฉีกไปอีก ดูนะครับว่าสำหรับฟาบิโอในวันนี้
เบียดให้ลง
เขาจะ ทำยังไงครับ เขาจะยังไงต่อ สำหรับ ฟาบิโอ Quartararo เอาละครับดันขึ้นมานะครับแกประยะห่าง เบียดนะครับเบียดครับ ฟาบิโอ Quartararo เบียด แต่ไม่ล้มนะครับสำหรับบัญญาย่าและเป้าหมายครับที่ใหญ่กว่านี้ครับ เขาจะสามารถขึ้นที่1ได้หรือเปล่าจะแซงมาตินขึ้นได้หรือเปล่าครับ โอ้ยบัญญาย่าก็ตามมาติดๆเหมือนกันครับระยะห่างอยู่ที่ 0.5 วิครับตอนนี้ 0.6 ไปแล้วครับ 0.7 นะครับ ฟาบิโอ Quartararo ขยับระยะห่างออกมาได้แล้วครับเป็น1วิแล้วครับแล้วเป้าหมายเขาถัดไปเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากครับเขาจะเอาอันดับ1โพเดียมให้ได้ เขาจะได้หรือเปล่าได้ไหมครับยังไม่ได้ครับแล้วก็บานออกไปครับบานออกไปพอหรือเปล่าครับไม่พอ แล้วพอไหมครับ น่าจะได้ตรงทางตรงนี่แหละครับพอไหม ไม่พอเอ้ยพอแล้วครับ ขึ้นมาอันดับที่1เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าสู่โค้งหักศอกโค้งสุดท้ายเป็นโค้งวัดใจครับโค้งวัดใจ ปื๊ดจะบานหรือเปล่า บานหรือเปล่าแล้วกำลังจะเข้าอ้าวพลาดนะครับมัวแต่ไปมองหลังครับ มองหลังครับสำหรับฟาบิโอ Quartararo ได้หรือเปล่าครับได้ไหมโอ้โห ที่สองครับ โอ้โห
While we wait for the cameras to take us to the Parc Ferme to meet the stars of the race,
เดี๋ยวดูครับ เฉือนห่างแบบ นิดเดียวเลยนะครับฟาบิ โอควาตาราโลฟรานเชสโกบาญาได้อันดับที่ 3เปโดรคอสตาได้อันดับที่4ไปดูคะแนนสะสมกันครับ
let's take a quick look at the final MotoGP ranking.
นี่ครับโอ้ก็ยังนำอยู่ครับ13คะแนนแต่น่าเสียดายเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้คะแนนของมาตินนับขึ้นมาอยู่อันดับที่3ไปรับโพเดียมกันเลยครับ นี่ครับผมได้โพเดียมครับสำหรับ Quartararo มัวแต่ไปมองหลังจะยกล้อโชว์ครับมาตินเลยเฉือนเอาไปกินเลยครับ ฟรานซิสโกมาญาย่าได้อันดับที่3เดี๋ยวพบกันสนามถัดไปครับ